สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะรีวิวสกุชี่ที่มีทั้งหมดนะคะ
นำเรื่องดีๆมาให้เสมอ เราไม่ได้ต่อสู้โดยลำพังแน่นอนนะครับ
มาดูอันแรก นี่แอปเปิลทอง
ในเรื่องของการร้องเพลง
ตรงนี้มันหลุด
ครูชอบวิธีการออกเสียงของฟาง
กลิ่นแบบเปรี้ยว
ฟางพูดยังไงร้องอย่างนั้นไม่ปรุงแต่งลูก
เหมือน ของ ที่มันแบบเพิ่งซื้อมาใหม่ร้อนๆอะไรประมาณนั้น
ถึงแม้ภาพรวมการร้องจะมีปัญหาเรื่องร้องช้า
ต่อชิ้นที่สองค่ะ
มันไม่กระชับ
โลมานะคะกลิ่นมิ้นท์
มันขาดมันน่าฟัง งั้นเก็บส่วนที่ดีไว้นะลูก แล้วก็ไปไปหาวิธีแก้ไขส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์
นี่นะคะ
ครูให้กำลังใจครับ
น่ายิ้ม
ขอบคุณครับ
นี่นะคะ
มาลุ้นกันนะ ผ่าน
ขอบคุณครับ ผ่านครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปทองนะคะ แพ็กเกจอยู่นี่
คุณพ่อเลยครับเลย พ่อเป็นไงครับวันนี้ลูกชาย
มีเสียงใดรบกวนขออภัยด้วยนะคะ
ลูกชายเป็นไงบ้างครับคุณพ่อครับ
คาเฟ่ดีเอ็มค่ะ
ภูมิใจครับ คุณแม่ล่ะครับอยากจะบอกอะไรลูกชายคนนี้ครับ
สโลมา
ค่ะไม่ว่าลูกจะได้กี่ผ่านลูกก็ทำเต็มที่แล้วคือความภูมิใจของแม่
ต่อไปนะคะ สตรอเบอรี่พีชไอบูมเอ้ยสตรอเบอรี่ไอบูมนะคะ
สู้มาด้วยกันครับไม่ว่าจะเจออะไร
ว้าย
ปัญหาจะยากขนาดไหน
ว้าย
ไม่เท่ากับหัวใจ ที่มีอยู่และรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะ
แล้ว <laughs> ขออภัยค่ะแล้วก็อันต่อไป
และวันนี้ครับ ตามที่ผมได้บอกไว้นะครับวันนี้ความตั้งใจของลูกชายก็คือว่า
นี่นะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้
นั่น
อยากได้รถเข็นให้คุณพ่อ
กล่อง สโลมากที่สุดแล้วนะคะ
ว้าย
ขอ
แล้วก็ชอบด้วย
รถเข็นให้กับคุณพ่อนั่งได้ไหมครับ
กลิ่นก็จะเป็น
ว้าย
ฟางครับ
วานิลาช็อกโกแลตเรนโบว์ผสมกัน
พร้อมไหมครับ
แล้วยืนไปได้ยังไงอะ
นี่นะคะ
เชิญครับ
มีเสียงใดๆรบกวนก็ขออภัยด้วยค่ะ ก็ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย